สวัสดีครับนะครับ มาพร้อมกับกล่องเนี่ยกล่องใหม่นะ ทุกคนน่าจะรู้นะวันนี้ วันนี้แกะกล่องบวกกับเอ่อ first run นะฮะวิ่งครั้งแรกกับ Nike Alphafly นะทุกคนน่าจะรู้แล้วล่ะว่าเอาไปวิ่งนะเมื่อเช้าไปวิ่งมาสั้นๆเนาะแต่วันนี้เราอยากแกะกล่องให้ดูว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้าง อย่างแรกที่ให้ก็คือถุงเนาะ นี่เขาจะให้ถุงมานะ จริงๆก็ให้ถุงมาทุกรุ่นนะนะใช่ไหมของของพวกตัวท็อปนะ ก็ค่อนข้างดีนะ อันนี้ work ใช้งานได้นะ เก้าพันสี่ร้อย ได้ถุงมาคุ้มไหม แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือนี้ เดี๋ยวมีขอเก็บไว้ก่อนนะ สิ่งที่เราต้องการก็คือเปิดมาเนี่ยมันจะเจอนี่แน่ จริงๆเอาไปวิ่งมาสักพักนึงนะ ไม่ใช่บอกสักพักวิ่งไปแป๊บหนึ่ง นี่ครับ แกะออกมาดูเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ แต่ก่อนอื่นต้องชมกล่องนะมันกล่องมันสวยนะ กล่องเขาสวยจริงๆนะ ก็เป็นกล่องอีกกล่องหนึ่งที่น่าเก็บนะกล่องสีนี้อ่ะโอเค โอเค เอาล่ะนี่จะบอกว่าไปวิ่งมา นี่ ไปวิ่งมานะ นะ ก็ได้ไปลองวิ่งมาแล้วเดี๋ยวจะเล่า feeling คร่าวๆมากๆเนาะไม่คงไม่ ลงรายละเอียดถึงแบบว่าสรุปอะไรประมาณนั้นเพราะว่าวิ่งไปนิดเดียวจริงๆนะฮะก็แต่ว่าอยากจะเอาให้ดูชัดๆว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเค ผมขอเริ่มที่ ความเปลี่ยนแปลงของมันสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนนะนั่นก็คือ เดี๋ยวนะ ตัว midsole นะครับที่มันเชื่อมต่อกับ pod แล้วนะ midsole มันเชื่อมต่อกับ pod ของเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะแยก pod นะฮะกับตัวนี้แต่ว่าของใหม่เนี่ย ของใหม่ ครับ เชื่อมต่อเป็นเนื้อเดียวกันนะเชื่อมต่อเป็นเนื้อเดียวกันละอันนี้แยก pod ถูกปะนี่แยก pod อันนี้เชื่อมต่อ แต่ว่าเชื่อมก็เหมือน ก็เหมือนจะมี ตัวเชื่อมตรงกลางนิดๆนะตรงนี้ มันจะเป็นร่องนะแล้วก็ มันจะเป็นส่วนที่บางกว่าส่วนอื่นนะครับถ้าเรากดตัวนี้เราจะรู้ว่ามันเหมือนมันจะยุบไปได้ เนี่ยด้านนั้นเนี่ย เพราะว่า ดูนะเนี่ยเห็นไหม เพราะตรงนี้มันเป็นร่อง รูมันเลย เห็นไหม นี่รูมัน เห็นชัดนะ เนี่ยตัวนี้มันเป็นรูมันเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนกดไปแล้วมันจะยุบ feeling มันก็ยังมีความคล้ายกับตัว ที่มันแยกต่างหากอย่างนี้อยู่ เนี่ย ตัวเนี้ยเหมือนเป็น ของเดิมมันเป็นแยกใช่ไหมแต่ว่าของใหม่มันจะ เชื่อม นิดๆด้วยสะพานตัวนี้ ซึ่งเวลากดเนี่ยเวลากดอะฮะ มันก็ยังมีความ ยุบตรงนี้อยู่นะ เนี่ย เราจะโชว์ไงเห็นว่าอ่ะตรงนี้มันจะยุบอยู่ใครมี ใครมีก็น่าจะรู้ว่าตรงนี้มันจะยุบอยู่ เหมือนเป็นตัวเชื่อมที่ไม่เชื่อมอ่ะ นิดเดียว อันนี้ ถามว่ามันมีผลอะไรไหมก็คง มันมีผลต่อการการกดลงแล้วก็ส่งเด้งมั้งไม่แน่ใจนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนาะสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เอ่อ อย่างที่สองก็คือเดี๋ยวเอาพูดถึงเรื่องโฟมก่อนโฟมของตัวนี้ตัวสามเนี่ยผมว่ามีความนุ่มกว่าโฟมของตัวหนึ่งผมมีแค่ตัวหนึ่งนะ ตัวสองไม่มีนะครับ แล้วก็ โฟมมันออกไปทาง Next สาม นะฮะ ความนุ่มของโฟมนะออกไปทาง Next สามใกล้กันถึง เหมือนจะเรียกว่าเป็นแบบโฟมเดียวกันเลยอะ แต่ว่าความยุบตัว ของ Alphafly สาม เนี่ยมันจะมีความยุบตัวตรงด้านหลังมากกว่าเพราะว่า ตรงนี้มันถูกคว้านออก แล้วเวลากดลงเนี่ย เวลากดลงเนี่ย มันไอ้ร่องตรงเนี้ย ร่องตรงเนี้ยมันจะมันจะโดน ยุบตัวง่าย เหมือนเหมือนมีคานรับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้มันก็จะยุบตัว นุ่มกว่า นะ นุ่มกว่า นุ่มกว่า Next เนี่ยนี่ feeling ตรงเดินตอนเท้าตอนเท้านะ feeling เดินเนี่ยนุ่มกว่า Next ค่อนข้างมากแบบรู้สึกได้เลย นะอาจจะด้วยการคว้านอะไรพวกนี้ คว้านอะไรพวกนี้ด้วย เนี่ยเวลากดเนี่ย เวลากดโฟมยุบเนี่ยมันจะลงมาเลย ผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนวิ่งซะด้วยดิเนี่ย แต่คิดว่าทุกคนน่าจะ get เนาะอ่ะ เนี่ย เห็นไหม มันถูกคว้านเนี่ยอย่างเงี้ย ร่องมันคว้านอยู่นะ แล้วก็ น้ำหนัก มันก็จะลง ฝ่าเท้ามันก็จะลงด้านข้าง เนี่ย ร่อง มันแปลว่าอะไรมันแปลว่า เวลาเดินลงส้น หรือเวลาวิ่งลงส้นเนี่ยมันจะนุ่ม มันจะนุ่มกว่า Next พอสมควร Next สามพอสมควร ส่วน Pod อาการมันเด้ง แตกต่างจากหนึ่งยังไงผมไม่ขอเทียบกับสองนะเพราะผมไม่เคยใช้สอง ผมมีความรู้สึกว่า อ่าเท่าที่วิ่งสั้นๆนะ หนึ่งเนี่ยมีความยุบตัวกับเด้งมากกว่า สามนะ สามค่อนข้าง firm อาจจะเป็นด้วยว่า หนึ่งเนี่ยใช้มานานแล้ว โดนนวดโดนอะไรมานานแล้วก็ยังเคาะไม่ได้เนาะ ใครได้ใช้แล้วรู้สึกยังไงช่วยช่วยบอกด้วยละกัน แต่ความรู้สึกผมว่า Pod ตัวเนี้ยไม่ได้เด้ง เท่ากับหนึ่ง นะแต่มันก็ยังมีความเด้งนะไม่ได้ว่าไม่เด้งนะมีความ firm มากกว่าหนึ่ง อาจจะเรียกได้ว่ามีความยุบตัวน้อยกว่าหนึ่ง ก็ได้นะแต่ responsive ตอบสนองเด้งคืน springy ก็ยังก็ยังมีเนาะอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่มันเป็น pod ที่แยกเวลากดแล้ว เวลากดแล้วมันมีช่องว่างตรงนี้ให้มีเกิดการยุบตัวแล้วก็เด้ง หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ อันนี้มันเป็นผืนเดียวแต่ว่าอย่างที่บอกนะตรงนี้นะ ตรงนี้มันเป็นยุบนะไอ้มันเป็นบางนะมันเหมือนสะพานแค่นี้เองแอะแอะเห็นไหม เนี่ยพอเราจะกดตรงนี้ไปจะเจอเลยตรงนี้เป็นแถบ บางแค่นี้เองเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลากดเนี่ย กดด้านเนี้ยกดหน้าเนี้ย ตรงช่วงนี้มันจะยุบตัวด้วยยุบตัวด้วยด้วย นะยุบตัวได้ด้วย หมังนะคิดเอาเองนะเรื่องความรู้สึกเอาเองนะ อันนั้นคือโฟมเนาะ อ่ามาที่ upper บ้างแล้วกัน upper มีความแตกต่างอะไรกันบ้าง upper เนี่ยเขาเปลี่ยน system ของการร้อยเชือกใหม่นะ system ของการร้อยเชือกใหม่ของเดิมมันแนวเป็นแนวตรงๆเนาะ แนวเส้นตรงนะเนี่ยเป็นแนวอย่างเงี้ย อันนี้เป็น โค้งนะโค้ง แล้วก็ knit เป็นอะตอม atomit ใช่ไหม atomit knit นะ atom knit นะเป็น atom knit ที่ นุ่มขึ้นถามว่าให้ความรู้สึกนุ่มขึ้นไหมผมก็ไม่ได้รู้สึกนุ่มกว่าเดิมนะ ผมว่ามันใกล้เคียงกับเดิมมากกว่า คือยังรู้สึกว่า อีตัวเนี้ยอาจจะเป็นเพราะเก่าเนาะมันก็มีความ ให้ตัวกว่า ตัวนี้ด้วยซ้ำนะ นะมี หรือไอ้ตัวนี้มันเพิ่งออกใหม่ก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจแต่สิ่งที่แตกต่างแล้วทำให้ฟิตของคู่นี้ดีมากๆก็คือ ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้จะเป็นแบบเหมือน Sock-Lite เป็นผ้ายืด อ่ะเป็น Sock-Lite เวลาเราสวมเข้าไปเนี่ย ด้วยฟิตของขอบพวกนี้ของ Atom Knit พวกนี้ มันค่อนข้างจะ รัด ฟิตมาพอดีละหน้าเท้าแต่ส่วนที่ยืดหยุ่นและทำให้มันพอดีกว่าก็คือตามเข้ากับรูปเท้าก็คือตัวหน้าผ้าตัวเนี้ย เวลาเราใส่ไปแล้วฮะ ใส่เข้าไปเนี่ย มันจะรัดกับเท้าพอดีเลย เหมือนมันเป็นยางยืดนะเหมือนเป็น Sock-Lite อะเหมือนเป็นใส่ถุงเท้าอะ ไอ้ตัวนี้แหละที่เป็นตัวที่ปรับให้ มันกระชับ และพอดีเพราะว่า เพราะว่าไอ้พวกเนี้ย Atom Knit พวกเนี้ย มันค่อนข้างไม่ให้ตัวนะเนี่ย มันค่อนข้างค่อนข้างแข็งนะมันไม่ได้ให้ตัว มากเท่าไหร่ นะเพราะมันเหมือนแบบมันทำมาตามร่องเท้าอยู่แล้วรูปเท้าอยู่แล้วแต่ว่า ไอ้ตรงที่เป็น ไอ้ลิ้นเนี่ย มันเป็น เหมือน Sock-Lite ที่ทำให้ ปรับ ให้เข้ากับรูปเท้าได้พอดีเลย คือสวมไปครั้งแรกเนี่ยแทบไม่ได้ แทบไม่ได้ปรับสายรัดเชือกเลย ผมแค่คลายช่วงต้น คลายช่วงต้นแล้วก็ใส่ลงไป โดยไม่ได้ปรับสายพวกนี้เลยนะ ก็พบว่าเฮ้ยมันพอดีเท้าเลย มันเข้าเท้าพอดีเลยเหมือนระบบเชือกมันจะดีกว่าตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันแบบ มันต้องปรับร้อยเชือกยังไงก็ไม่รู้ ระบบเชือกไม่สู้ตัวนี้ นะ อาจจะเป็นเพราะว่าการตีโค้งเป็น เป็นวงเกือกม้าเป็นโค้งรูปเนี้ยมันทำให้มันดึง ดึงดึงมารอบทิศทางแล้วก็ รัดกระชับพอดีอ่า ส่วนข้อเท้านะครับข้อเท้าก็ heel counter ก็ มี port ตรงนี้ มาให้เล็กน้อยแต่แปลกหน้าแปลกนะว่าที่มัน ไม่รู้สึกว่าหลุดส้นอะไรเพราะว่าอาจจะเป็นตรงนี้มัน มันค่อนข้างกระชับแล้วก็ถึงแม้ว่า heel counter เขาจะบุบุนวมมาน้อยกว่ารุ่นเดิม รุ่นเดิมก็จะบุนวมให้เยอะกว่านะฮะ ค่อนข้างเยอะเลยรุ่นหนึ่งเนี่ยเนี่ยแต่รุ่นสองเนี่ยแทบจะไม่มี แต่ถามว่ามีปัญหาเรื่อง ส้นหลุดไหม เอ่อ ไม่มีฮะ รวมถึง การกัดของตรงขอบนี้ไหมไม่ไม่สามารถตอบได้เพราะผมใส่ถุงเท้ายาว อ่าผมใส่ถุงเท้ายาวแล้วใส่ถุงเท้าหนา ก็เลยไม่รู้สึกว่ามันกัดหรือมันอะไรนะฮะ นะฮะ เพราะสรุปว่า upper ดีมากกว่ารุ่นหนึ่งแน่ๆนะทั้งเรื่อง เอ่อระบบการร้อยเชือก ทั้งเรื่องของ fitting กับ รูปเท้าเรานะฮะทำมาได้ดีให้ feel Sock-Lite ของ ให้ feel เหมือนใส่ถุงเท้าสวบเข้าไปนะแล้วก็ไม่ต้องร้อยเชือกอะไรไม่ต้องปรับรูเชือกอะไรมากมายนะครับ มันก็ทำให้เวลาวิ่งมันก็ติดเท้าดีมากแล้วก็ไม่หลุดส้นนะอันนี้คือคือคือสิ่งที่เรารู้สึกนะฮะส่วนเรื่องระบายอากาศโอเคอยู่แล้วตั้งแต่รุ่นหนึ่งนะฮะผม ใส่เนี่ยเข้าเซเว่น เข้าเซเว่นอากาศเย็นๆเนี่ยรู้ได้เลยลมจะเข้าเท้าลมเข้าเท้าแปลว่าลมออกเท้าได้นะ หรือเราขับรถเปิดแอร์อย่างเงี้ยปรับแอร์ไปที่เท้าเนี่ยถ้ามันเข้าเท้านะแปลว่ามันออกเท้าได้อากาศมันระบายมันเข้าออกได้เพราะฉะนั้น การระบายไม่เป็นปัญหา ล็อก ดาว upper อะไรผมว่าโอเคมากๆนะฮะ ส่วนเรื่อง outsole นะ outsole outsole เขาก็เปลี่ยนใหม่นะ outsole เนี่ยของเดิมค่อนข้างรุ่นหนึ่งนะเป็นแบบตรง forefoot นะค่อนข้างหนามากเลยหนาเตอะเลยอันนี้อาจจะเป็นการลดน้ำหนักด้วย เขาเปลี่ยน traction ใหม่ นะครับแล้วก็ ข้างหลังก็ให้มานิดนึงนะฮะผม ไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงนี้มันจะโอกาสมันจะพังง่ายไหมเนี่ยเพราะอย่างที่บอกเนี่ย ผมกังวลกับไอ้ตรงนี้มากเลยเนี่ยเนี่ย ทุกคนเห็นไหม เนี่ยผมกังวลกับตรงนี้มากเลยกลัวมันจะยุบลงไปเนี่ยเพราะกดลงไปมันยุบเลยนะ เนี่ยกดลงไปมันยุบเลยนะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมผมพยายามถ่ายให้เห็นอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย กดลงไปนี่มันคือมันไม่มีคานอะไรมารับมันเหมือนเป็นตัวเชื่อมระหว่างด้านหน้ากับด้านหลัง ผมกังวลในตรงนี้นะฮะแต่คิดว่าเขาก็น่าจะดีไซน์มาออกแบบมารองรับได้ดีอยู่แล้ว ส่วนด้านหลังเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยางหรือเป็นอะไร แต่ก็ ผมคิดว่ามันก็คงไม่ทนอ่ะมันสไตล์ของรองเท้าแข่งอะนะ คิดว่ารุ่นเดิมน่าจะทนกว่าในแง่ของยาง ตรง forefoot เนี่ย ให้มาเยอะมากนะ ส่วนรุ่นนี้ก็เนี่ยประมาณนี้นะฮะ สิ่งที่รู้สึกได้อย่างหนึ่งก็คือ อ ตรง ข้างหลังเนี่ย ตรงฐานด้านหลังเนี่ยความเรียวมีเรียวกว่า นะ ถ้าเราจะดูจากด้านมุม top ลงไปนะ เนี่ยเราจะเราจะไม่เห็นฐานของมันโผล่เข้ามาแต่ถ้าเป็นรุ่นหนึ่ง เนี่ยรุ่นหนึ่งเราจะเห็นฐานมันมันโผล่มาเนี่ย เนี่ยฮะเห็นไหม เห็นไหม ฐานมันจะกว้างกว่าหน่อยนึง ซึ่งถามว่ามีผลต่อ อ่าความมั่นคงอะไรไหมไม่ไม่ค่อยมีผลอะไรมากเพราะว่า forefoot มันค่อนข้างกว้างนะฮะแล้วก็ toe box ค่อนข้างกว้างใส่ได้ feeling เดียวกับตัว Next เลยครับ toe box นะ toe box เหมือนกันนะฮะใกล้ๆกัน อ๋อแล้วก็อะไรอีกอ่ะ เอาเรื่องทางกายภาพไปก่อนเนาะ อ๋อแผ่นคาร์บอนแผ่นคาร์บอนก็จะเป็นแบบว่าเต็มแผ่นแล้วก็ มันดูในรูปนะดูในรูปแบบ ภาพภาพข้างภายในนะจะเห็นว่ามันเต็มแผ่นแล้วก็กว้างกว่าเดิมนะฮะเพื่อเพิ่มการส่งแล้วก็ดีดแล้วก็ความมั่นคง นะครับนอกนั้น ผมว่าดีไซน์สวยกว่าเดิมลงตัวกว่าเดิมมากๆนะฮะ ลงตัวกว่าเดิมมากๆลงตัวกว่ารุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งมันยังดูเป็นแบบ ข้างหลังมันเทอะทะนะแล้วก็น้ำหนักทำมา ผมชั่งจากตาชั่งผมนะไอตัวนี้ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Alphafly รุ่นหนึ่งได้สองร้อยยี่สิบ แล้วก็ Next Percent ได้เดี๋ยวชั่ง Next Percent ได้หนึ่งร้อยแปดสิบมั้งใช่ไหม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า Next Percent สาม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อันนี้ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ ให้ feel ให้ feel นุ่มเด้ง แล้วก็ส่ง smooth กว่ารุ่นหนึ่งนะแต่ถามว่าเด้งหรือยุบ น้อยกว่าหนึ่งไหมผมรู้สึกว่ามัน ยุบหรือว่าเด้งน้อยกว่าหนึ่งแล้วก็ แต่อันนี้แค่ไปวิ่งมาเล็กๆนะยังตอบไม่ได้มากเอาเป็นว่ายังไม่ขอบอกแล้วกันว่าอันไหนมันเด้งกว่าหรือมันเป็นยังไงแต่แค่เอามาให้ดูคร่าวๆว่าเนี่ยประมาณนี้นะฮะ โดยรวมก็วิ่งสนุกครับแล้วก็ ช่วยประหยัดแรงได้ดีเมื่อเช้าก็ไปวิ่งก็ไปวิ่ง jog มาสี่โลแล้วก็วิ่ง สามเค ด้วย เอ่อ effort ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อ test ร่างกายเนาะก็วิ่งประมาณ pace สี่ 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 ศูนย์ สี่ สาม เก้า อะไรประมาณเนี้ย สามเค นะก็ถือว่า ก็ถือว่าช่วยให้เรา ประหยัดพลังงานได้ดีแล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ท่าวิ่งด้วยเนาะมันอยู่ที่ท่าวิ่งอยู่ที่ระบบหายใจระบบกล้ามเนื้อหลายๆอย่างนั่นแหละนะฮะ ถามว่า วิ่งเพสช้าวิ่งได้ไหมผมว่าได้วิ่งได้ง่ายกว่ารุ่น ก่อนนะผมว่ามันโมเดลมันคล้ายๆ Next สาม เลยทิศทางมันคล้ายประมาณนั้นว่า เหมือนทำให้มันแมสขึ้นอ่ะอืมเหมือนทำให้เหมือน Next สาม ที่แบบว่าคุมง่ายขึ้นไม่โฉงชาง จนหลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่ดีดเด้ง aggressive เท่ารุ่นสองรุ่นหนึ่ง อันนี้หลายคนก็อาจจะรู้สึกอย่างนั้นได้นะแต่ว่าขอยังไม่ฟันธงนะขอขอลองวิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะขอลองวิ่งไปเรื่อยๆก่อน โดยสรุปก็ประมาณนี้นะครับก็เอามาให้ดูกันนะ ผมคิดว่าน่าจะเข้ามาอีก เยอะพอสมควรเลย นะฮะขอให้รอ ทาง ไอ แอม สองสี่เจ็ด ใช่ไหมเออ รอ อ่าทางติดตามทางเพจเนาะติดตามทางเพจ คิดว่าน่าจะมีเข้ามาเร็วๆนี้รวมทั้งสีอื่นเนาะสีอื่นที่ ที่ ที่มีน่าจะมีอีกหลายสีให้ตามมาถามว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกไหม Alphafly ยังสนุกเหมือนเดิมไหมผมว่า ยังสนุกเหมือนเดิมแต่วิ่งง่ายกว่าเดิมอันนี้อันนี้น่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่าแล้วก็ เหมือนคนวิ่งช้าน่าจะวิ่งได้ง่ายขึ้นประมาณนั้นนะที่สำคัญมันสวยมากๆนะฮะสวยมากๆ นะดีไซน์สวยมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะยังพูดอะไรไม่ได้มากเพราะวิ่งไปแค่ประมาณเจ็ดโลเองมั้งสามบวกสี่ เจ็ดโล วิ่งสลับกับคู่นี้นะอ่าวิ่งสลับกับคู่นี้ ฮะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับก็เผื่อเป็นไอเดีย เผื่อเป็นไอเดียแล้วก็ใครมีคอมเมนต์หรือมีคำถามก็ลองถามมาเพราะว่าบางทีก็พูดแล้วนึกไม่ออกอันนี้ก็เพิ่ง ก็ยังเจ็บคออยู่ เพิ่งหายโควิดขีดเดียววันแรกไปเมื่อวานนะวันนี้ก็ลองไปวิ่งดู นะฮะแล้วก็ถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเอาตัวนี้ไปวิ่งที่งาน Pocari Sweat นะยี่สิบเอ็ดโลไม่รู้จะไหวเปล่านะ เพราะรู้สึกว่าอาจจะไม่คุ้นกับรองเท้าแต่ก็เดี๋ยวจะลองดูเนาะอ่าจะลองดูนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ ที่อยากให้รีวิว อ่า จะพูดอะไรอีกล่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสิ่งที่สิ่งที่ จะตามมาในใน คลิปต่อๆไปก็น่าจะอาจจะหลังวิ่งยี่สิบเอ็ดโลแล้วรู้สึกยังไงกับมันอะไรอย่างเงี้ยหรือพอวิ่งสักไปครบร้อยโลแล้วเออมันยังโอเคไหมหรือรู้สึกยังไงหรือไปเปรียบเทียบกับคู่อื่นแบบชัดๆเพราะนี่ยังไม่ได้วิ่งเทียบกับคู่อื่นเลยซึ่งปกติผมก็จะวิ่งเทียบกับคู่อื่นแบบว่า วิ่งรอบสวนรถไฟรอบนึงแล้วก็เปลี่ยนคู่แล้ววิ่งรอบสวนรถไฟแล้วก็มาเปลี่ยนคู่เปลี่ยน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 เพื่อให้แบบเอาให้ชัวร์ให้มันมั่นใจแต่นี้มันวิ่งเดี่ยวๆมันก็เลยยังแบบยัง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 ตอบอะไรไม่ได้มากแล้วก็ ยังมีความรู้สึกว่าร่างกายยังไม่ยังไม่สดอ่ะยังไม่สามารถ ฟันธงได้ว่าเออมันเป็นยังไงนะแล้วก็ เอ่อสำหรับคนที่วิ่ง pace ห้า pace หกอะไรเงี้ยเออ ก็น่าจะ น่าจะ ฟังคลิปนี้แล้วก็เหมือนแบบ pace เดียวกันอะ pace ห้า หก เจ็ดอะไรเงี้ยประมาณนี้นะฮะก็สำหรับคู่นี้ก็น่าจะวิ่งได้นะฮะ ก็ช่วยเราได้นะนะฮะโอเค ประมาณนี้นะครับ นี่คือ คู่ที่รอคอยจริงๆนะเออแต่มันสวย ต้องยอมรับเขาว่าเขาดีไซน์ดีจริงๆ เนี่ย